กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยตัดนะครับ เห็นไหมครับ หลังหนุมานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ ปี สองหนึ่ง นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ เหรียญนะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ เอา เก้าร้อย บาทนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ เป็นพระปิลันพิมพ์ซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่เป็นพระปิลันซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เอา เก้าร้อย บาทนะครับ เอา เก้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นพระปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับ นี่ครับ พระปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางเลี่ยมกรอบเงินนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางเลี่ยมกรอบเงินนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด วัดช้างให้นะครับ นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านนะครับ ปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ องค์นี้เอา เก้าร้อย บาทนะครับ ใครชอบโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ปี ศูนย์ห้า วัดช้างให้นะครับ นี่ครับ เป็นพระหล่อโบราณแล้วครับ ปั๊มซ้ำนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ พระหล่อโบราณปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ปี ศูนย์ห้า นะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่หกนะครับ เป็นพระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อย รุ่นสงครามอินโดจีนนะครับ นี่ครับเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูนะครับ นี่คราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับผมนะดูนะ นี่เป็นพระหล่อโบราณตะไบห่างๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีโค้ดนะครับ นี่ครับ พิธีปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับรุ่นสงครามอินโดจีนนะครับปีสองสี่แปดห้านะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ องค์ที่ เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ดเป็น พระอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับพระอุปคุตมีกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับ นี่ครับเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับ นี่พระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับองค์นี้แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญ ที่แปดเหรียญที่เก้านะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยนะครับ หลังยันนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยหลังยันนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อน้อย หน้าเสือนะครับ เหรียญนี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระศิวลีนะครับพระศิวลีนะครับหลวง ปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่ครับเก่าๆเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นพิมพ์พระศิวลีนะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระหล่อโบราณพระพุทธปางไสยญาตินะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณวัดสุทัศน์นะครับ เป็นพิมพ์ปางไสยญาตินะครับผมนะดูนะ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะพี่ๆนะครับดูนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น พระปางลีลาเนื้อชินนะครับ นี่ครับหลังลายผ้านะครับ เป็นปางลีลาเนื้อชินเก่ามากเลยครับหลังลายผ้านะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเผือกนะครับ องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุข วัดโพทรายทองนะครับ เนี่ยครับ เป็นรูปหล่อเก่านะครับรูปหล่อโบราณอุดผงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะครับ นี่ครับหรือเขาเรียกว่าฉายาของรูปหล่อรุ่นนี้เขาเรียกว่าบางคานอีสานนะครับพี่ นะครับรุ่นบางคานอีสานนะครับนี่ครับ สวยมากเลยนะครับเอาเจ็ดร้อยแล้วกันครับพี่นะสภาพเก่าโบราณเลยพี่ นะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ นี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณนะครับพิมพ์ ปางลีลาแบบนี้ครับพี่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะครับ นี่มีพี่ๆท่านใดรู้ก็ติดต่อ สอบถามมาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับองค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่ามากเลยครับเนี่ยด้านหลังเป็นรอย อ่าเป็นสีเขาเรียกว่าสีเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยครับพี่นะ เห็นไหมครับนี่เก่าๆเลยพี่พระหล่อโบราณนะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านหลังนี่มีรอยจานนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับมีรอยจานนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดวัดกาหลงนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้ นะครับเก่านะครับเป็นปิดตาเก่านะครับองค์นี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับปิดตาเก่าคุกลักนะครับ นี่พิมพ์เข้าบ่วงแบบนี้นะ องค์ต่อมาเป็นพระขุนแผนเนื้อชินครับพี่นะขุนแผนเนื้อชินนะครับ อันนี้เป็นกุลพบุรีนะครับพี่นะขุนแผนลพบุรีเนื้อชินนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะองค์นี้นะ ขุนแผนเนื้อชินกุลพบุรีนะครับพี่นะครับ เป็นพระสมัยก่อนครับพี่นะพระแบบนี้เขาเรียกว่าพระที่ ส่วนใหญ่นะที่ ตามประวัตินะครับส่วนใหญ่ฤาษีเป็นคนเสกนะครับพี่นะ นะฤาษีเป็นคนเสกนะครับพระพวกพระอยู่ในกุนะครับ อยู่ในถ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ อ่าเขาเรียกว่าพระ คล้ายๆพิมพ์ปางประธานพรนะครับพี่นะครับองค์นี้นะ อ่าหรือเขาเรียกว่าหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะพี่นะน่าจะเป็นข้างเลื่อยนะพี่นะเห็นไหมมีฟันเลื่อยเนี่ยพี่ เห็นไหมครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะพี่นะอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ต่อมานะครับเป็น หนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่เป็นหนุมานนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับพี่นะ เป็นเนื้อผงพิมพ์ปั้นนะครับพี่นะพิมพ์ปั้นนะครับแล้วก็ลงยาอย่างสวยเลยนะพี่นะ นี่หนุมานหลวงปู่บุญนะครับอุดผงนะครับอุดข้างนะครับ องค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารูปหล่อหลวงพ่อเอม เป็นพระดังจังหวัดนครอ่าเป็นพระดังจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อเอมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับพี่ นี่ครับรูปหล่อยอดนิยมหลวงพ่อเอมนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งงานไหว้ครูเนื้อเงินนะครับองค์นี้วัดเขาอ้อนะครับปีห้าศูนย์นะครับ เป็นเหรียญแจกในงานไหว้ครูนะครับเหรียญ สายเหนียววัดเขาอ้อนะครับพี่จังหวัดพัทลุงนะพี่นะ นี่ดูนี่สวยมากเลยนะพี่นะนี่ครับเอาไป หกร้อยบาทพี่นะนี่เหนียวจริงพี่นะใครที่แบบ เอาไว้ใช้ป้องกันตัวได้นะพี่นะสายเหนียวเลยนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะองค์นี้ เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับรุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ นี่หลวงพ่อเอียเนื้อน้ำมันรุ่นรวยรุ่งรุ่งเรืองนะครับ วัดบ้านด่านนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญเก่าเลยนะครับพี่นะดูสภาพเก่ากึกเลยพี่นะครับ เป็นเหรียญหลังเรียบหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเหรียญนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนิ้วกระดกวัดช่องแคนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มนิ้วกระดกนะครับ นี่นะครับนิ้วนี้นะครับพี่นี่ เนี่ยจะมี เด้งมาสองขีดนะครับเป็นนิ้วกระดกขึ้นไปนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าพื้นที่เรียกว่ารูปหล่อนิ้วกระดกหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่นะครับ องค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงนะครับหลังพอกข้างแบบนี้นะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทองสุขหลังพอกข้างแบบนี้นะครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมาเป็น ขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อจัดนะครับ นี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เอา เก้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับขุดสระเล็กนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อิคิวซังนะครับ ปีศูนย์สี่นะครับปีศูนย์สี่นะครับ นี่หลวงปู่ทวดอิคิวซังนะครับเป็นพิมพ์อิคิวซังนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปีศูนย์สี่นะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆเก่าๆบ้านๆเลยพี่นะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับเห็นไหมครับ เนื้อผงคุกลักหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับองค์นี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นสมเด็จขี่แพะนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเนื้อผงพรายกุมารนะครับ องค์นี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาท นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อผงใบลานนะครับ หรือเขาเรียกว่าเนื้อผงเทานะครับเนื้อผงเทานะครับ จริงๆทำมาจากเนื้อผงใบลานนะครับเป็น กระดาษยันใบลานเก่านะครับนำมาเผานะครับแล้วก็นำมา บดเป็นมวลสารนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงเทานะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับจมูกโด่งมากครับพี่ดูนะ นี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นหนุมานนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ หลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เป็นหนุมานนะครับ เนื้อนวะนะครับต่อโค้ดเลขสามนะครับเป็นเลขประจำตัวหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับเหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็น อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระดูกช้างนะครับกระดูกช้างแกะเป็นรูป สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะครับสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นเนื้องาอ่าเป็นเนื้อกระดูกช้างนะครับผมนะ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ มหาราบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเงินลงยาชวดีลายสุโขทัยนะครับ นี่เป็นกรอบ งานลงยาชวดี สุโขทัยนะครับ นะครับงานดีมากเลยครับองค์นี้ครับเป็นเลี่ยมเงินสวยมากเลยครับ เหรียญนี้เปิดอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเฉพาะกรอบเงินก็เกินแล้วกรอบเงินอย่างนี้ต้องมี สามพัน นะพี่นะ นะต้องมี สามพัน นะกรอบอย่างนี้ครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะพี่นะเหรียญนี้ครับหลวงพ่อพรหมมหาลาภปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญต่อมาครับพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมอายุเก้าสิบหกปีครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดเหรียญหยดน้ำนะครับ เหรียญนี้เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินสี่ชายนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินจมูกโด่งมากเลยพี่นะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ เก่าๆเลยนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ เนื้อชินนะครับพายเงินขึ้นเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อพรายเงินขึ้นเลยผิวพรายเงินเนี่ยขึ้นเลยนะครับ หลวงปู่สุขเนื้อชินนะครับองค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเอาไป เก้าร้อยบาทนะครับพระนางพญากุวัดนางพญาพิษณุโลกพิมพ์เข่าตรงนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีศูนย์สี่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ผมดูว่าเนื้อในจริงๆน่าจะเป็นเนื้อ ฝาบาทนะครับแล้วก็ฝาบาทเก่านะครับขึ้นคราบสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เก่าๆเลยครับด้านล่างอุดกิ่งนะครับด้านล่างอุดกิ่งนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคหลวงพ่อเงินเลยนะครับบรรจุกุอยู่ที่วัดท่ามะไฟนะครับ พิมพ์นี้เล่นหากันเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ นี่ครับกุท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ บางท่านเรียกว่าพระปิดตา ข้าวตอกแตกนะครับ นี่นะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดนะครับ เป็นเหรียญ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เป็นบิดาของทหารเรือนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่ครับมีโค้ดนะครับเหรียญนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมาเป็นพระพุทธยี่ห้าศตวรรษนะครับ เนื้อชินนะครับ ปางลีลานะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับ พระพุทธยี่ห้าศตวรรษเนื้อชินนะครับ ปางลีลานะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่ามากเลยครับพี่ นะครับ เนื้อเก่ามากเลยครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ เนี่ยเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ พี่นะ องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ เนื้อเก่าแตกลายงาเลยนะครับ พี่นะ เห็นไหมครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับอ่าวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ